หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน ได้ให้โอวาทธรรมเอาไว้ว่า กำหนดธรรมบทใดก็ให้เป็นธรรมบทนั้นให้มีความจริงจังต่องานของตน ฝึกหัดนิสัยให้จริงจังอย่าเลาะแหละ คนไม่มีหลักใจ ย่อมหาหลักธรรมไม่ได้เลาะแหละกับเหลวไหลมันเป็นอันเดียวกัน สิ่งเหล่านี้มีประจำหัวใจของโลกผู้ครองธรรมควรจะแก้ไข เพื่อความมีหลักมีเกณฑ์มีสัตย์มีจริงต่อตัวเอง เราฝึกไม่ได้เราจะไปฝึกใคร ใครดีจะยิ่งกว่าเราดี พระพุทธเจ้าเลิศก่อนจึงสั่งสอนโลกสาวกทั้งหลายเลิศก่อนถึงสอนโลกสอนได้ง่าย สอนได้สะดวกสบายสอนไม่อัดไม่อั้น เพราะรู้แล้วค่อยสอน ไม่ใช่สอนแบบด้นเดารู้แบบด้นเดา รู้จริงเห็นจริงสอนจริงทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ตั้งใจสอนตนทำไมจะสอนไม่ได้ อุบายวิธีการต่างๆครูอาจารย์แนะนำสั่งสอน ไม่มีปิดบังลี้ลับไม่มีที่น่าสงสัย นอกจากการปฏิบัติของตัวเองมันไม่เอาไหนเท่านั้นถึงไม่ได้เรื่องนั่งภาวนากี่ปีกี่เดือนมาแล้วผลปรากฏอย่างไรไม่สะดุดใจบ้างเหรอ